สูตรนี้นะคะเป็นสูตรกล้วยดองน้ำผึ้งนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อวานเจ๊ทำไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาสาธิตให้ดูวิธีการทำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เมื่อวานดองเอาไว้แล้วนะคะ ได้1วันนะคะ แล้วก็มาเปิดดูกันแล้วกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่มันก็จะมีฟองแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ต้องค่อยๆเปิดมันทุกวัน เพราะว่ามันจะมีแรงดันของในตัว น้ำผึ้งแล้วก็กล้วยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เปิดมันทุกวันแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดให้แน่นสนิท แล้วก็วางไว้ที่อุณหภูมิปกตินะคะ
นี่ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นกล้วยน้ำว้าดองน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้นะคะดองไว้1เดือนนะคะ แล้วหลังจาก1เดือนนะคะ เราก็ค่อยตักทานก่อนนอนนะคะ ตักทานก่อนนอนวันละ1ช้อนเท่านั้นนะสูตรนี้เขาจะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยนะคะทำให้อ่อนเยาว์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วยดูแลสุขภาพของเราด้วยสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับต้อยวาไรตี้40 up จ้า up จ้า up จ้าวันนี้นะคะเจ๊จะมาบอกสูตรยาอายุวัฒนะนะคะ บอกได้เลยเขาเป็นสูตรที่บอกต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเลย แล้วก็เป็นสูตรที่คนเฒ่าคนแก่นะคะ สมัยก่อนเขาใช้กันเขาทานกัน แล้วมีความเด้งดึงปึงปังนะคะ ด้วยอายุด้วยหน้าที่อ่อนเยาว์นะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากนะคะ มีส่วนผสมแค่2ตัวนั่นก็คือกล้วยน้ำว้าแล้วก็น้ำผึ้งซึ่งสูตรนี้นะคะเจ๊ได้ ทำวิธีการทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูในคลิปได้เลยจ้า
วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็มี ตัวนี้กล้วยนะคะ กล้วยแนะนำให้เป็นกล้วยที่ห่ามนิดนึงนะคะเผอิญว่าของเจ้นะคะ มันเริ่มดำแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอามาใช้ได้นะคะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมีโหล1ใบนะคะ โหลเนี่ยแนะนำนะคะให้เป็นโหลแก้วนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีเชื้อโรคอะไรเข้ามา แล้วก็ไอ้โหลแก้วเนี่ยนะคะ เวลาที่จะใช้นะคะ ก็เอาน้ำร้อนเข้าไปฆ่าพวกเชื้อโรคก่อนนะคะ แล้วเราถึงค่อยเอามาใส่กล้วยที่เราจะทำเป็นกล้วยดองน้ำผึ้งกัน ทีนี้เวลาที่เราจะปอกกล้วยอะค่ะ มือล้างให้สะอาดแล้วอย่าเอาไปสัมผัสกับเนื้อกล้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้พวกเชื้อโรคที่อยู่ในมือเราหรือว่าอะไรอะลงเข้าไป ในกล้วยเวลาที่เราดองนะคะ แกะเวลาหั่นแบบนี้ค่ะ พยายามที่จะไม่ต้องให้โดนมือนะคะ ก็หั่นลงไปเลย แบบนี้นะคะ มันก็จะได้ไม่โดนอะไรเลย นี่ ใช้โหลใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ทดลองทำให้ดูก่อน เขาบอกว่าสูตรนี้นะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ากล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ บางคนนะคะทานแล้วก็ยังเป็นยาอายุวัฒนะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องโรคกระเพาะได้ด้วยนะคะสำหรับกล้วย ฉะนั้นเวลาที่เราเอามาทานแบบนี้คือเขาให้ดองไว้1เดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็สามารถที่จะตักทานได้นะคะ ก่อนนอนวันละ1ช้อน เวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ เราก็ เต็มแล้วล่ะ เราก็เอาน้ำผึ้งใส่เลยจ้า มันเต็มไปหรือเปล่า เดี๋ยวเขย่าหน่อย ใส่น้ำผึ้งก่อนนะคะ ใส่ให้เต็มเลย น้ำผึ้งเนี่ยนะคะก็ <coughs> น้ำผึ้งนี่นะคะ ขอเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ดูดีๆนะคะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ มันก็จะเป็นของดอยคำนะคะ นี่ก็ใส่ให้เต็มเลยนะคะ นี่เห็นไหม แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วเราก็เอาไปตั้งที่อุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพแล้วสำหรับใครที่อยากดูแลความสวยด้วยสูตรน้ำผึ้ง ด้วยสูตรกล้วยดองน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปลองทำกันได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนนะคะสำหรับสูตรนี้กล้วยดองน้ำผึ้งนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีเลยนะคะสำหรับกล้วยดองน้ำผึ้งทุกคนคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้แล้วก็ทีม Variety 40up ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจ้และทีม Variety ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ